สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Facebook ทุกคนวันนี้ก็อยู่กับลูกปลาอีกแล้ว วันนี้เออนึกเรื่องตลกตลกได้เรื่องนึงก็เลยเอามาฝากจากประสบการณ์ที่เคยเป็นอาจารย์สอนเออกศนเคยสอนมาแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เด็กนักเรียนที่กศนเขาจะจำลูกปลาได้หรือเปล่านี่ก็ปล่อยมันไปก่อน แต่ว่าก็เคยไปสอนเด็กๆอยู่ที่นึงนึกขึ้นได้พอดีนะคะ ก็เออก็มีการถามกันช่วงนั้นมันเด็กเล็ก ๆ มากก็ถามว่าเอ้ยหนูหนูโตขึ้นอยากเป็นอะไร เออ เด็กคนแรกเขาก็เลยตอบว่าหนูอยากเป็นแอร์โฮสเตสค่ะนะถ้าจำได้เด็กๆผู้หญิงนะ ก็อยากเป็นแอร์โฮสเตสแหละกันหมดเออแล้วก็เลยบอกอืมเป็นแอร์โฮสเตสถามคนที่สองอยากเป็นอะไรคะคนที่สองก็บอกว่าหนูอยากเป็นตำรวจหญิงค่ะได้ช่วยเหลือผู้คนเราก็บอกอืมความคิดที่ดีนะพอไปถึงน้องคนที่สามเราก็เลยถามเหมือนกันคำถามเดิมบอกว่าเอ้ยหนูอยากเป็นอะไรคะโตขึ้นน้องเขาก็เลยตอบว่าอยากเป็นเจ้าหญิงนิทราค่ะเราก็เลยบอกเจ้าหญิงนิทราทำไมล่ะคะชอบดูการ์ตูนหรอ แล้วก็บอกน้องเขาอย่างนี้นะแบบว่า เอ้ยทำไมถึงอยากเป็นล่ะหรือว่าอยากสวยเหมือนเจ้าหญิงในหนังสือการ์ตูน น้องก็เลยบอกว่าเปล่าค่ะคุณครู เพราะว่าหนูอยากเป็นเจ้าหญิงนิทราเพราะว่าเวลาตื่นนอนมาก็มีผัวเลย เราก็เลยบอกหืมมีผัวเลย โอเคงั้นเดี๋ยวคุณครูไปนอนค่ะ คุณครูก็อยากมีผัวเลยเหมือนกัน <laughs> แล้ววันนี้ลูกปลาขอตัวอาบน้ำนอนก่อนดีกว่าเพิ่งจัดรายการเสร็จมาแล้วเผื่อตื่นเช้ามาจะได้มีผัวเลยเขาบ้างค่ะไปแล้ว ไปแล้ว